สวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 มิถุนายน 2567 นะครับเดือน 6 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวกันชน หน้า ผลิตภัณฑ์จาก CCCHAND นะครับ บริษัทที่ ผลิตของแต่งเกี่ยวกับรถสเกลที่มีความละเอียดสูงมากนะครับ แล้วก็ มีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับสมราคานะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกันชนวัสดุเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะเป็นสเตนเลสนะครับเป็น stainless steel นะครับแล้วก็ ใช้การเชื่อมด้วยมือนะครับฝรั่งก็จะพูดว่าการเชื่อมด้วยมือเพราะว่ามันก็จะมี เหมือนเป็นงานศิลปะนะครับมันก็จะไม่เป๊ะมากนะครับแต่ว่าเขาก็ทำด้วยถ้าเป็น CCCHAND เนี่ยก็ทำด้วยความละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะครับเป็นไฟ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ IPF มานะครับไฟติด2ดวงนะครับติดด้านบนนะครับ ก็คือร้อยน็อตจากด้านบน กันชนเนี่ยแล้วก็ร้อยลงไปก็ติดข้างหน้านะครับแล้วก็มีขายึดที่เป็นอลูนะครับ เป็นขายึดอลูสำหรับติดกับแชสซีนะครับแล้วก็มายึดกับตัวกันชนนะครับ แล้วก็กันชนรุ่นนี้เนี่ย สามารถที่จะใส่ตัว winch ของ Warn รุ่นมินิเท่านั้นนะครับเพราะว่าพื้นที่มันเล็กนะครับแล้วก็ตัว 4Runner เนี่ยอันนี้สำหรับใส่ตัว 4Runner นะครับ 4Runner ก็ เวลาใส่เนี่ยก็ ตัวลิ้นด้านล่างเนี่ยก็จะต้องถอดออกนะครับเพราะว่าเหลือแต่แค่กระชังนะกระจังหน้านะครับแล้วก็ถึงจะใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ มี ลักษณะสวยดีนะครับก็เป็นกันชนแบบว่า รถออฟโรดนะครับมีที่ใส่วินด้านล่างไว้ซ่อนนะครับแล้วก็มีความยาวนะครับ200ประมาณ202มิลนะครับแล้วก็ความสูงนะครับความสูงก็คือ74มิลโดยประมาณนะครับแล้วก็ความกว้างนะครับ 63.2 นะครับ ความกว้างด้านข้างเนี่ย ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าท่านจะซื้อไปใส่กับรุ่นอื่นเนี่ยก็ต้องดูว่าเวลาใส่กันชนเนี่ยมัน ไม่ติดเข้าไปกระจังหน้าจนเกินไปนะครับมันก็จะมีความกว้างให้ประมาณ 63.2 นะครับแล้วน้ำหนักนะครับประมาณ155 กรัมนะครับตัวนี้ ก็ไม่หนักมากนะครับแต่ว่าความแข็งแรงด้วยความที่เป็นสเตนเลสเนี่ยก็คือ แข็งแรงเล่นจนกว่ารถจะพังรถพังกันชนยังอยู่นะครับ ใช้ได้ชั่วกาลนานเลยนะ แล้วก็ รหัสของมันก็คือ VVV-C0756 นะครับ ราคา 3,890 บาทนะครับสำหรับตัว Toyota 4Runner นะครับ อันนี้มี 4Runner แล้วก็อยากจะใส่กันชนนะครับ เพื่อเอาไว้ปกป้อง body เรานะครับ เวลาเล่นเนี่ยก็ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ winch ซ่อนด้านล่างได้ด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ Line นะครับ Line ID นะครับ HD Alien เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับสำหรับท่านที่จะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เราก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ ก็แปลเป็นภาษาไทยไว้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถสั่งของได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะสนใจสินค้าชิ้นไหนเนี่ยก็ไลน์มานะครับ Line ID HD Alien นะครับ หรือว่า Inbox มาในเพจ Facebook นะครับ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับ สวัสดีครับ